คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้นั้นเป็นฉาก เอาวิ่ง วิ่ง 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 และวิ่งไม่หยุด แอะโทษนะคะ อันนี้มาถ่ายเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์หรือมาวิ่งคัดตัวไปโอลิมปิกกันแน่คะเนี่ย
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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 
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าวันนี้จ๊อบและอิน จะมาเพื่อวิ่งแต่ด้วยอายุและความแข็งแรงของร่างกายจึงทำให้ทั้งคู่
โอ้ยหน้ามืดจริง
แอะ ให้ดูเหน็ดเหนื่อย หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม แอะจ๊อบคะ อินคะ ให้เจเรียกรถพยาบาลเลยไหมคะคุณเนาะอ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 ัง
รถพยาบาล รถพยาบาล รถพยาบาลช่วยมาหน่อย
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่จ๊อบและอินได้พักเหนื่อยจนกลับมาหายใจหายคอได้คล่องเหมือนเดิมแล้ว ทั้งคู่ก็ไม่รีรอรีบลุกไปถ่ายทำฉากต่อไปทันที
เอาก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำร้านมานาไหม
ไม่เอา วันนี้เราก็มีก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอกลางวัน
เอาเหรอ อ๋อป้าเขามีอาหารในนี่
อยากกินไส้กรอกแป้งเลยอะ
อาหารฟรีสลัดแขกให้กินไหมเดี๋ยวไปบองมา
กูไม่อยากออกตัวแรง
อร่อยอร่อย
เช่
เฟล
ปลาหม้อไหมปลาหม้ออร่อยนะ
อ้วนเมื่อวานกลับไปยังรู้สึกผิดอยู่เลย
อ้วน
โอ้ยตายตาย ยังไม่มีใครลุก ไม่มีใครทำงาน มีแต่การพูดถึงของกินล้วนๆ แอะ ถ้าจะหิวตั้งแต่นักแสดงยันผู้จัดขนาดนี้ เจ๊ว่าน่าจะต้องพักกองกินข้าวกลางวันกันแล้วล่ะค่ะทุกคน คุณผู้ชมคะสำหรับฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้นอกจาก แอะความเหนื่อย และความหิวแล้วก็ดูจะไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นจนกระทั่งมาถึงฉากที่จ๊อบจะต้องขับรถไล่ตามอินที่วิ่งหนีอยู่ข้างหน้า คุณพระช่วยเหตุการณ์เมื่อกี้มันคืออะไรคะเนี่ย
คือผมวิ่งอยู่ในฉากแล้วผมก็เบรกแล้วมันบังเอิญไปโดนไม่ไม่มีท่านี้แน่นอน
แต่ผมเลี้ยวมาพอดีแล้วเห็นภาพทุกอย่างว่ามันกระโดดเทคอย่างเงี้ย ตึ้งแล้วมันหันมามองหน้า
ใส่ร้ายหรือเปล่า
ใส่ร้ายหรือเปล่า
แอะ พยานให้ปากคำไม่ตรงกันละ ขอเบิกภาพหลักฐานด่วนค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ชัดซะขนาดนี้ เจ๊ไม่ไหวจะแก้ตัวแทนแล้วจริงๆค่ะอิน คุณผู้ชมคะถึงแม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับรถของจ๊อบ แต่ด้วยความรักและสนิทสนมกันระหว่างจ๊อบและอินจึงทำให้จ๊อบนั้นไม่รู้สึกถือโทษโกรธอินเลยแม้แต่น้อย
ป้าครับอินทำรถผมบุบ ป้ารู้ยังไปถ่ายอินเสิร์ตได้นะครับมันเป็นรูแบบนี้เลยมันกระโดดอย่างเงี้ย
แอะ
ผมให้เลือกว่าคุณจะทำให้ผม ห้าพัน หรือว่าให้ผมถีบรถคุณให้เป็นเท่ากัน
คือ
อยากรู้ไหมว่าผมแข็งแรงขนาดไหน ให้ผมไปถีบรถอินดูไหม
เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อเออ เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่าจ๊อบไม่โกรธอินเลย
โมโหโมโห บอกว่าโมโหโมโห
เออเพื่อนรัก
ไปดูรถผมก่อน